ค่ะเอาละค่ะเรามาติดตามรับชมข่าวกันต่อนะคะ ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นนะคะ เผยว่าพร้อมอนุญาตให้สถานศึกษาเปิดเรียนออนไซต์แล้วนะคะ ในเฉพาะกลุ่มนักเรียน สิบสอง ปีขึ้นไป โดยย้ำว่าทุกสถานศึกษาต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุไว้ด้วยค่ะ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น ดรกฤษสุวรรณพรหม ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทำให้ทุกหน่วยงานต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ ซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องรีบให้การช่วยเหลือ คือกลุ่มนักเรียนและเยาวชนที่ต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือ โดยในปัจจุบันนี้ได้มีการอนุญาตให้เปิดเรียนออนไซต์แล้ว โดยให้เปิดเรียนได้เฉพาะเด็กกลุ่ม สิบสอง ปีขึ้นไป ที่ได้รับวัคซีนแล้วค่ะ ให้สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกฎข้อบังคับของแต่ละสถานศึกษาค่ะโดยสิมีการดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุข สิบเอ็ด ข้อรวมถึงมีการเตรียมแผนเผชิญเหตุค่ะเช่นหากมีนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สถานศึกษาหม่องนั้นก็ต้องจำกัดส่วนกลุ่มที่เป็นบวกไว้ส่วนหนึ่งค่ะนักเรียนที่เหลือก็ให้มีการเปิดการเรียนการสอนตามปกติโดยมีการบูรณาการร่วมกับหลายภาคส่วนค่ะบ่ว่าสิเป็นด้านสาธารณสุขจังหวัดต้องมาดำเนินการเฝ้าระวังและย้ำว่าทุกสถานศึกษาต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุส่วนนักเรียนในระดับที่ต่ำกว่า สิบสอง ปีค่ะตอนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นก็ยังอยู่ในช่วงของการรับวัคซีนบ่ให้เด็กน้อยต่ำกว่า สิบสอง ปีมาเรียนออนไซต์สบคจังหวัดยังบ่อนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนไปฟังเสียงศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ในในสถานการณ์ปัจจุบันการเรียนออนไซต์เราจะให้เปิดเรียนออนไซต์ได้เฉพาะเด็กกลุ่ม สิบสอง ขวบที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ส่วนในระดับที่ต่ำลงมาก็คือต่ำกว่า สิบสอง ขวบเนี่ยอยู่อยู่ในช่วงกำลังฉีดวัคซีนนะครับจังหวัดขอนแก่นเนี่ยยังไม่ให้เด็ก มาเรียนออนไซต์เนื่องจากว่าอยู่ในการ ควบคุมโดยสบคจังหวัดนะครับยังยังไม่อนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดออนไซต์นะครับในในกลุ่มโรงเรียนที่กล่าวถึงนะครับก็คือตั้งแต่ สิบสอง ขวบขึ้นไปเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราเราก็จะมีการดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุข สิบเอ็ด ข้อโดยเคร่งครัด
ค่ะในส่วนของเด็กอายุ สิบสอง ขวบขึ้นไปก็คือได้รับวัคซีนแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยความมั่นใจของผู้ปกครองด้วยส่วนหนึ่งค่ะน้องตุ๊ก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ